สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำวงเวียนแบบ DIY ค่ะทุกคน
Why?
นี่วัสดุอุปกรณ์ค่ะง่ายๆเลย นี่นะคะ ดินสอ2แท่งนะคะ ไม่ก็ปากกาก็ได้ แล้วก็คลิปหนีบกระดาษนะคะ แล้วก็กระดาษนะคะ กระดาษโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยตอนแรกนะคะ เราก็จะนำคลิปหนีบกระดาษนะคะ วางไว้บนกระดาษตรงกลางเลย ก็นำดินสอนะคะ2แท่งไม่ก็ปากกาก็ได้ แท่งหนึ่งนี่นะคะ เอาไว้ตรงนี้ของคลิปหนีบกระดาษอีกแท่งหนึ่งไว้ตรงนี้ จากนั้นให้อีกคนหนึ่งจับกระดาษให้นะคะ แล้วก็ค่อยๆวงแบบนี้ อันนี้ตรงตัวดินสอสีม่วงนะคะ ให้จับแน่นๆค้างไว้ แล้วก็วงต่อเลย แบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ สวยมากๆให้ดูค่ะ